เอาไมโครถามนิรินทร์นะลูก
I am
Milan, how old are you? You say, I
พูดตาม teacher เลยค่ะ
I am three
ที
years
ยู
old.
โอโอ้ยเจ็บ
Good job. Thank you. How old are you?
ยู
ไอ
I
พูดตาม
am three years old.
โอ
อ่ะพูดตามครู
Good job. Good job.
โอ
Three.
โอโอ
Very good. All right. Nitapat.
นี่มะนาว teacher เขาถามแล้ว
Hello.
น้องมะนาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
Mano.
ทำไมทำไมรูปหน้าเป็นอย่างนี้อ่ะเป็นโค้ดนะเปล่าเนี่ยไม่ใช่โค้ดนะ
Mano, how old are you?
Teacher ไป
I
I
โอ้
โอ
เยโอ
โยเอียโอ
Mano.
ยูโย
นี่ teacher เขาเรียก
น้องมะนาว ตาม teacher เลยค่ะ
อ่ะมะนาวพูดตาม teacher
I
am
am
three
three
years
old.
โอ
Okay, good job. Words that start with D.
อ่าเด็กๆคะวันนี้นะคะเด็กๆตั้งใจฟังนะคะเราจะมาเรียนการออกเสียงอ่าคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร D ค่ะเด็กๆตั้งใจฟัง teacher อ่าเด็กๆคะฟัง teacher นะคะว่าอักษร D เวลาเป็นคำแล้วเนี่ยออกเสียงยังไงเด็กๆฝึกพูดตาม teacher ค่ะ
D.
J
D.
J
D.
โจ
Very good. Uh, D.
น้องมิรินค่ะ
Hello, Milan.
คุณแม่เปิดไมค์ให้น้องพูดเลยค่ะ
นิรินพูด
D.
Dog.
ดอก
D.
J
Dog. ดัง
ดอก
D.
ดอก
All right, very good.
Thank you. Cream.
อ่ะพิมพ์
พิม
เงอะ
ดา
Duh. Duh.
ดาดา
Very good. Good job. Mano.
เยอะ
Duh.
น้องมะนาวพูดเลยค่ะ
Duh.
เจ้า
เจอ
Duh. Very good. Thank you. And Kua again. Duh. Duh.
ดอกดอก
Uh,
คุณ teacher no no
that's the teacher.
really
I'm pretty sure.
เอ่อ
It's the teacher.
เอ่อ เอ่อชื่อเอ่อคือมีชื่อปรากฏหน้าจอชื่ออัมพรนะคะ ไม่ทราบเป็นคุณครูหรือประจำชั้นหรือเปล่าคะหรือว่าน้องคะเด้อ
Duh. Okay. So Teacher Chris is now going to ask each one of you. Very good, Gua. Very good. Milan. Milan.
น้องมิลินค่ะ น้องมิลินเปิดไมค์พูดเลยค่ะ
Dog.
Dog.
บอก
เอ
Very good.
๋
Cream.
ดี
Dog.
ดอกดอก
Very good. Mano.
มะนาวค่ะ
Mano.
ค่ะอ่ะพูดค่ะ
โอ้ยกดต่อ
Dog. Dog.
พูดเร็วๆ teacher ให้พูดแล้ว พูดแบบเมื่อกี้
Dog.
เกิดดะ
Oh, good. Good job. Thank you. Very good. Mano.
มะนาวค่ะ เปิดพูดเลยค่ะ
Doll.
มีอยู่ไหนอ่ะ
Teacher ให้พูดค่ะ
teacher
Doll.
teacher อยู่ไหน
นี่พูดนี่ตาม teacher
น้อง
Doll.
เออ
อ๋อ
ต่อ
Good.
ไม่ใช่ต่อ
Good.
Teacher อยู่ไหน
Okay.
Now our next word is duh, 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 duck.
D D duck.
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 เอาดักเอาพูด
Duck.
เพื่อครับเอาแปลเป็นภาษา
เพื่อ
Duck.
อังกฤษค่ะ
ดักดัก
Duck.
เขา
ดัก
โล
Duck.
ไม่ใช่ดัก
ดัก
เออพูด ดัง
Very good. Duck.
ดัง
Duck. All right. Good job.
ดัก
เก่งมาก
Very good. Prim.
น้องพริมค่ะอู้
Very good. You know that one so well. Nano.
น้องมะนาวค่ะ
Duck.
ดัก
Very You guys are so good. Okay. So now, Teacher Chris wants you to listen carefully. Dog.
อ่าเด็กๆพูดตาม teacher เลยค่ะ Dog.
Dog.
ตอ
Dog.
Good.
นะ
Duck. Duck.
Duck.
ดอก
Duck.
เพื่อคุณครูถาม
ดอก
เก่งมากเด็กๆพูดเสียงดังเลยนะคะ
Good.
ฝึกพูดดังๆเลยค่ะ
ๆพูดดัง
เก่งมาก
Doll.
Dog.
Doll.
อ่าตอนนี้ตาแล้วค่ะเด็กๆตาค่ะ
Doll.
Doll.
พูดดังๆพูดตาม
โด
ดังๆ
Doll.
Very good.
ดอก
เก่งมาก
อืม
Good job.
ค่ะ เก่งมาก
Okay. Now it's your turn without Teacher Chris.
อ่าคราวนี้นะคะ
Oh.
ให้เด็กดูรูปแล้วเด็กต้องจำได้แน่นอนว่ามันจะต้องออกเสียงว่ายังไง ใครสามารถตอบได้เปิดไมค์ตอบเลยค่ะ
Milan.
ดอก
ๆหมีไม่ใช่เหรอ
Very good.